สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอการทดสอบที่ สิบสอง การทดสอบต้านทานกำลังอัดของคอนกรีต
โดยสมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ครับ หนึ่ง นางสาวนุรมา เจ๊ดาแม สอง นางสาวภริษา สมทรง สาม นายวัชรินทร์ นวลนก สี่ นายอภิรักษ์ นาคฤทธิ์ ห้า นายภูวรินทร์ กล่อมเอี่ยม
กำลังอัดของคอนกรีต กำลังอัดของคอนกรีตเป็นคุณสมบัติสำคัญที่คอนกรีตที่แข็งตัวแล้ว ซึ่งหากไม่ได้มีการกำหนดไว้เป็นอย่างอื่น จะถือว่าผลการทดสอบกำลังอัดของคอนกรีตที่อายุ ยี่สิบแปด วันเป็นเกณฑ์ การหล่อก้อนตัวอย่างคอนกรีต การหล่อก้อนตัวอย่างคอนกรีตมาตรฐานแบ่งออกเป็นสองมาตรฐานคือ หนึ่ง รูปทรงลูกบาศก์ตามมาตรฐานอังกฤษ บี เอส หนึ่งแปดแปดหนึ่ง พาร์ท หนึ่งศูนย์แปด ขนาดที่ใช้คือ สิบห้าคูณสิบห้า เซนติเมตร สอง รูปทรงกระบอกตามมาตรฐานอเมริกัน เอ เอส ที เอ็ม ซี หนึ่งเก้าสอง ขนาดที่ใช้คือ เส้นผ่าศูนย์กลาง สิบห้า เซนติเมตร สูง สามสิบ เซนติเมตร ลักษณะแรงต้านต่อการแตกด้านข้างของก้อนตัวอย่างรูปทรงลูกบาศก์ กราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างกำลังอัดรูปทรงกระบอกและรูปทรงลูกบาศก์ ปัจจัยที่มีผลต่อค่ากำลังอัดของคอนกรีต หนึ่ง การเตรียมตัวอย่างคอนกรีตที่ได้รับการทำให้แน่นโดยการกระทุ้งด้วยเหล็ก จะให้ค่ากำลังอัดอัตราต่ำกว่าการจากการทำให้แน่นด้วยเครื่องเขย่า สอง ลักษณะของผิวคอนกรีตในทางปฏิบัตินั้น ผิวด้านบนของก้อนตัวอย่างรูปทรงกระบอกมักจะไม่เรียบ ทำให้ผลการทดสอบผิดพลาดได้ จึงต้องมีการแคปผิวก้อนตัวอย่างด้วยกำมะถันก่อนการทดสอบ ส่วนก้อนตัวอย่างรูปทรงลูกบาศก์นั้นไม่ต้องแคป ก่อนตัวก้อนตัวอย่างมีผิวด้านข้างอีกสี่ด้านเรียบพอที่สามารถนำมาทดสอบได้ ลักษณะการรับแรงของตัวอย่างทรงกระบอกที่แคปและไม่แคป ปัจจัยที่มีผลต่อค่ากำลังอัดของคอนกรีต สาม ขนาดและลักษณะของก้อนตัวอย่าง การใช้แท่งทดสอบรูปทรงกระบอกที่มีขนาดแตกต่างจากขนาดมาตรฐาน ที่กำหนดให้ความสูงเป็นสองเท่าของเส้นผ่าศูนย์กลาง จะมีผลทำให้ค่ากำลังอัดของคอนกรีตเกิดความแตกต่าง เช่น ก้อนตัวอย่างที่รับจากการเจาะทดสอบ ถ้าความสูงที่เจาะออกมาสั้นกว่าสองเท่าของเส้นผ่าศูนย์กลาง จะต้องปรับแก้กำลังคอนกรีตด้วย สี่ อัตราการทดสอบ ถ้าใช้อัตราการทดสอบสูง จะทำให้ค่ากำลังอัดของคอนกรีตสูงตามไปด้วย ดังนั้นจึงควรใช้อัตราการกดมาตรฐานที่กำหนดไว้คือ หนึ่งจุดสี่เจ็ด ถึง สามจุดสี่เจ็ด กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรต่อวินาทีสำหรับก้อนตัวอย่างรูปทรงกระบอก และ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ถึง สองจุดเจ็ดสอง กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรต่อวินาทีสำหรับก้อนตัวอย่างรูปทรงลูกบาศก์ ผลของอัตราส่วนความสูงต่อขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางต่อกำลังอัด ปัจจัยที่มีผลต่อกำลังอัดของคอนกรีต ห้า ความชื้นของก้อนตัวอย่าง ก้อนตัวอย่างที่มีความชื้น จะให้ค่ากำลังที่ต่ำกว่าก้อนตัวอย่างที่แห้ง เพราะการขยายตัวของซีเมนต์เพลทอันเนื่องมาจากการดูดซึมน้ำส่งผลให้แรงยึดเหนี่ยวระหว่างซีเมนต์เพลทกับมวลรวมลดลงโดยมาตรฐาน เอ เอส ที เอ็ม ซี สามเก้า แนะนำให้ทำการทดสอบก้อนตัวอย่างสภาพชื้น ทั้งนี้เพื่อหลีกเลี่ยงความผันแปร เนื่องมาจากระดับความแห้งการประเมินผลกำลังของคอนกรีตสำหรับกรณีทั่วไป การประเมินผลกำลังอัดของคอนกรีต ตามมาตรฐาน วสท หนึ่งศูนย์ศูนย์แปด เกณฑ์กำหนดในการก่อสร้าง ซึ่งมีวิธีการประเมินดังนี้ หนึ่ง ค่าเฉลี่ยของกำลังจากการทดสอบ สาม ครั้งติดต่อกัน ต้องมีค่ามากกว่าค่ากำลังอัดที่กำหนด สอง กำลังอัดแต่ละครั้งจะมีค่าต่ำกว่ากำลังที่กำหนดได้ไม่เกิน สามสิบห้า กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร ในกรณีที่ต้องเจาะก้อนตัวอย่างของคอนกรีตโครงสร้างมาทดสอบ การประเมินผลมีดังนี้ หนึ่ง ค่าเฉลี่ยของกำลังอัดจะได้ไม่น้อยกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่ากำลังอัดที่กำหนด สอง ค่ากำลังอัดแต่ละก้อนต้องได้ไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่ากำลังอัดที่กำหนด วัตถุประสงค์ของการทดสอบ เพื่อทดสอบคุณสมบัติด้านกำลังต้านแรงอัดของคอนกรีต เพื่อหาความหนาแน่นของคอนกรีต มาตรฐานที่ใช้ในการทดสอบ เอ เอส ที เอ็ม Designation ซี สามเก้า ซี หนึ่งเก้าสอง บี เอส British Standard หนึ่งแปดแปดหนึ่ง Part หนึ่งศูนย์แปด วัสดุที่ใช้ในการทดสอบ ตัวอย่างคอนกรีตรูปทรงกระบอกขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบห้า เซนติเมตร สูง สามสิบ เซนติเมตร จำนวน สาม ตัวอย่าง ตัวอย่างคอนกรีตทรงลูกบาศก์ขนาด สิบห้า คูณ สิบห้า คูณ สิบห้า เซนติเมตร จำนวน สาม ตัวอย่าง เครื่องมือการทดลอง อุปกรณ์แคปก้อนหัวตัวอย่าง เครื่องทดสอบกำลังอัด เครื่องชั่งน้ำหนักตลับเมตร ขั้นตอนการเตรียมตัวอย่าง ตัวอย่างรูปทรงลูกบาศก์ มาตรฐานที่ใช้ บี เอส หนึ่งแปดแปดหนึ่ง Part หนึ่งศูนย์แปด อุปกรณ์ หนึ่ง แบบหล่อก้อนตัวอย่างลูกบาศก์ขนาด สิบห้า คูณ สิบห้า คูณ สิบห้า เซนติเมตร สอง เหล็กตำหน้าตัดสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดพื้นที่หน้าตัด หนึ่ง นิ้ว สาม ช้อนตักเกรียงเหล็ก ขั้นตอนการเตรียมตัวอย่าง หนึ่ง ทำความสะอาดแบบหล่อตัวอย่างแล้วทาน้ำมันเคลือบผิวภายในทุกด้าน สอง ตักคอนกรีตใส่แบบโดยแบ่งเป็น สาม ชั้นเท่าๆกันและตำด้วยเหล็กตำ สามสิบห้า ครั้ง เมื่อตำสุดท้ายเสร็จปาดหน้าผิวให้เรียบ สาม ถอดแบบและการบ่มตัวอย่างหลังจากคอนกรีตแข็งตัวเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จึงถอดแบบออกต่อ จากนั้นนำก้อนตัวอย่างไปบ่มในน้ำเพื่อรอการทดสอบกำลังอัด สี่ ก่อนการทดสอบให้นำแท่งตัวอย่างขึ้นจากบ่อบ่มทิ้งไว้ให้ผิวแห้งในอากาศอย่างน้อย สี่ ชั่วโมง ห้า นำแท่งตัวอย่างมาชั่งน้ำหนัก วัดขนาดก้อนตัวอย่างจดบันทึกไว้ ขั้นตอนการเตรียมตัวอย่าง ตัวอย่างรูปทรงกระบอก มาตรฐานที่ใช้ เอส ที เอ็ม ซี หนึ่งเก้าสอง อุปกรณ์ หนึ่ง แบบหล่อก้อนตัวอย่างทรงกระบอกเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบห้า เซนติเมตร สูง สามสิบ เซนติเมตร สอง เหล็กตำหน้าขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบหก มิลลิเมตร ปลายกลมมน สาม ช้อนตักเกรียงเหล็ก ขั้นตอนการเตรียมตัวอย่าง หนึ่ง ทำความสะอาดแบบหล่อตัวอย่าง แล้วทาน้ำมันเคลือบผิวภายในทุกด้าน สอง ตักคอนกรีตใส่แบบโดยแบ่งเป็น สาม ชั้นเท่าๆกัน และชั้นตำด้วยเหล็กตำ ยี่สิบห้า ครั้ง เมื่อตำชั้นสุดท้ายเสร็จปาดผิวหน้าให้เรียบ สาม ถอดแบบและการบ่มตัวอย่างหลังจากคอนกรีตแข็งตัวเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จึงถอดแบบออกจากต่อ จากนั้นนำก้อนตัวอย่างไปบ่มในน้ำเพื่อรอการทดสอบกำลังอัด สี่ ก่อนการทดสอบ ให้นำแท่งตัวอย่างขึ้นจากบ่อบ่มทิ้งไว้ให้ผิวแห้งในอากาศอย่างน้อย สี่ ชั่วโมง ห้า นำแท่งตัวอย่างมาชั่งน้ำหนักวัดขนาดก้อนตัวอย่างจดบันทึกไว้ ทำการแขบผิวด้วยกำมะถันแล้วปล่อยทิ้งไว้ให้แข็งตัวประมาณ สอง เซนติเมตร เพื่อให้กำลังของกำมะถันมีกำลังเท่าคอนกรีต การทดสอบ หนึ่ง วางก้อนตัวอย่างลงบนเครื่องทดสอบ โดยเส้นผ่าศูนย์กลางก้อนตัวอย่างของเครื่องตรงกันปรับระยะ close set ให้เหมาะสมกับการทดสอบเลื่อน Upper Bearing Part ของเครื่องทดสอบมาสัมผัสกับผิวด้านบนของตัวเครื่องทดสอบ สอง เปิดเครื่องทดสอบ โดยในการทดสอบนี้จะต้องคุมน้ำหนักที่กดให้มีอัตราสม่ำเสมอ หนึ่งจุดสี่สาม ถึง สามจุดสี่เจ็ด กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรต่อวินาทีสำหรับก้อนตัวอย่างรูปทรงกระบอก และ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ถึง สองจุดเจ็ดสอง กิโลกรัมตารางเซนติเมตรต่อวินาทีสำหรับก้อนตัวอย่างรูปทรงลูกบาศก์ การรายงานผลการทดสอบ หนึ่ง ค่า Complete Size Stress คำนวณได้จาก เอฟ ซี Prime เท่ากับ P Max ส่วนด้วย เอ ซี สอง ค่าความหนาแน่นของคอนกรีตคำนวณได้จาก พี ซี เท่ากับ M ส่วน V ตารางบันทึกค่าการทดลองรูปทรงกระบอก ตัวอย่างการคำนวณรูปทรงกระบอกคำนวณตามสมการได้ดังต่อไปนี้ ตารางบันทึกการทดลองรูปทรงลูกบาศก์ ตัวอย่างการคำนวณรูปทรงลูกบาศก์คำนวณตามสูตรคำนวณได้ดังต่อไปนี้ บทสรุปผลการทดลอง การทนแรงอัดสูงสุดของลูกบาศก์คือ สองร้อยสามสิบสี่จุดห้าสาม กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร แสดงให้เห็นว่าลูกบาศก์มีความแข็งแรงสูง ความแข็งแรงสูงสุดของรูปทรงกระบอกคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดเจ็ดสี่ กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร แสดงให้เห็นว่ารูปทรงกระบอกมีความแข็งแรงที่น้อยกว่า จากการทดลองพบว่าลูกบาศก์สามารถทนแรงอัดได้ดีมากขึ้น ซึ่งอาจเป็นผลมาจากวัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำการทดลอง นอกจากนี้การทนแรงอัดที่สูงมากขึ้นของลูกบาศก์ยังช่วยให้มั่นใจได้ว่ายังทนต่อการใช้งานและแรงกระแทกได้อย่างมีประสิทธิภาพ
กลุ่มของกระผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ